And then cover from the ATM to the safety bunker, okay? So please feel free to take your time. สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่รบกวนขยับเข้ามานะครับ ท่านข้างหลังจะได้มีพื้นที่ในการขยับเข้ามานะครับ โอเค Please move in, everyone, so people behind you, we have the space to get inside. Thank you.
จะถ่ายให้ นั่งไหม
โอเคขยับกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรอกันสักครู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ACU น่ากำลังเตรียมหาทางเพื่อเปิดรหัสผ่านมาอยู่นะครับ ตอนนี้เขาต้องทำการแฮ็กระบบเข้าไปนะครับ เพราะระบบรักษาความปลอดภัยและระบบไฟฟ้าของเขาล่มหมดแล้วนะครับ จากเหตุระเบิดเมื่อกี้ที่ออฟฟิศนะครับ Don't worry, everyone, we nearly reach the safety bunkers, but I have to wait for the new password first, okay? Oh, what's going on? Everyone stay still. นิ่งไว้ก่อนนะครับ Oh my God. Don't move, everyone. She track us from the movement. เขาจับเราจากการเคลื่อนไหวนะครับ
คนนี้มันไม่ออก
Maybe we need a password right now, yes. That's right. We have the customer, yeah. At the door before the safety bunker. That's right. Please hurry up. She's getting closer and closer. ดูเหมือนใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ นิ่งไว้นะครับ นิ่งไว้นะครับ
ให้ออกมาหยุดรอ รอพี่เขา
She looking at us. เขามองเราอยู่นะครับ Oh my God, have you got the password yet? What is it again? 8135. Ah, the door is not open. Everyone, looks like the password is wrong. Let me try it again. 3642 and then 1 1. โอเคเดี๋ยวรบกวนใครสักคนได้ไหมครับช่วยกดปุ่มสีเขียวให้หน่อยได้ไหมครับสามรอบแรงๆเลยนะครับ กดเลยครับ เร็ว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 สามรอบครับ กดยังไงนะ โอเค ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับทุกท่านเชิญทางด้านนี้เลย Everyone, go, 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 go.